จองไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เพราะไอ้น้อง <coughs> แฟนมันก็จะกลับลาวนั่นแหละ
อ๋อพี่มีแฟนเป็นคนลาวเหรอคะ
แต่มันจอง ใช่
สวัสดีค่ะ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้น้องแพรวาก็กำลังจะไปนครไซแอร์ค่ะ แล้วก็มาเจอพี่แท็กซี่คนนี้ด้วยค่ะ
ล้อหล่อบอกเลย
ล้อหล่อค่ะ และเขาก็มีแฟนเป็นคนลาวด้วยนะคะทุกคน เรากำลังจะออกจากหมู่บ้านนะคะ
ขอบคุณครับ
น้องสาวของแฟนเหรอคะ
น้องชายน้องชาย
อ๋อ น้องชาย
จะกลับ 12
น้องชายของแฟน แฟนของคุณพี่เป็นคนจังหวัดใดคะ
ปากเซ
ปากเซ่อ๋อ
เออ
เป็นคนปากเซ่เด้อจ้าเพิ่นเอิ้นว่าปากเซ่
เขาเรียกอะไรนะ ขอบคุณครับบ้านนาหลงบ้านนาหลง
เป็น ปากเซ่ บ้านนาหลง เป็นสาวลาวใต้เนาะ
อ่า
อ๋อ เพิ่นมีน้องชายเนาะ น้องชายเพิ่นจะกลับบ้าน กลับวันที่12บ่ค่ะ
12จ้ะ
อ๋อ 12กลับวันที่12กลับวันที่12จ้า น้องชายเพิ่นกลับวันที่12เนาะ เพิ่นก็มีแฟนเป็นคนลาวนะคะ นี่เลย
แต่เขา กำลังจองตั๋วรถที่ว่าเข้าปากเซรถปากเซ
อ๋อ กรุงเทพปากเซ
อ่า
ค่ะแม่นกรุงเทพปากเซเมืองง่ายค่ะ ค่ารถก็บ่แพง999 บาท
ก็ญาติญาติกันนะ
1,000 พอดี
ญาติญาติทางญาติแฟนเขานะครับอยู่
อ๋อ ค่ะ ดีเนาะ
อืม
ง่ายสะดวกสำบายเลยนั่นถ้ากรุงเทพปากเซ
ไม่มีบัตรก็ยัดใต้เก้ไป
นะ <laughs> ตายไปเลยยศใต้ยัดใต้ไปเลยเนาะ นี่นะคะทุกคน ไปแล้ว กลับไปแป๊บเดียวเองแหละ เดี๋ยวก็กลับมา <laughs> อยู่น่านบ่ได้ค่ะ
อ๋อ จ้ะ
<laughs> บ่มีเงินใส่ <laughs> กลับไปประเทศลาว กลับไปโดนบ่ได้ กลับไปแล้วบ่มีเงินใส่จ้ะ ค่าใช้จ่ายมันสูงข้าวของเครื่องใช้มันแพง อีกอย่างถ้าเฮาสิอยู่แบบว่าตามแบบว่า บ่ต้องอิหยังหั้นถ้าเฮามีแนวเฮ็ดแนวหาก็พอไคอยู่แต่ที่บ้านหนูไม่มีอะไรทำถามว่ามีอะไรทำไม่มีเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทำไร่ทำนา
ว่าอะไรอะ
คะ
หมู่บ้าน
หนูก็ลาวใต้เหมือนกันนะคะ
อ๋อ
ค่ะ แต่คนละหมู่บ้านกับ บ้านแฟนของคุณพี่เมื่อกี้ที่คุณพี่บอกว่าบ้านอะไรนะคะ
หน้าหลง
บ้านนาหลงคนละหมู่บ้านกัน
หน้าหลงหน้าหลัง
นาหลงนาเหล่า FC ของแพรว่าที่อยู่นาหลงนาเหล่าก็สามารถคอมเมนต์ได้เด้อเนาะอาจจะเป็นแฟนของคุณพี่เพิ่นก็ได้เนาะ อยู่กันหลายปีแล้วเหรอคะ
17 ปีแล้ว
โอ้ ทุกคนรักแท้มีอยู่จริงนะนี่เลย17 ปีแล้วจ้า กับสาวลาว โอ้โหตั้ง17 ปีแล้วเหรอคะ
17เข้า18แล้วเลย
17เข้า18 ปีโอ้โหแล้วขอโทษนะคะมีลูกหรือยังอะ
ก็มีลูกติดเขาสองคน
อ๋อค่ะสองคนเนาะ โอ้อยู่ด้วยกันตั้ง17-18 ปีแล้วอะ
โอ้จนเป็นหนุ่มเป็นสาวหมดแล้วลูก
ลูกเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเนาะ โอ้ รักกันนานยืดเยื้อจัง สุดยอดเห็นแล้วรู้สึกอิจฉาเลย <laughs> ไม่ใช่ค่ะหนูพูดเล่นเห็นแล้วรู้สึกยินดีด้วยแบบจริงจังจริงใจเลย
ไม่คิดว่าจะอยู่กันได้ใช่ไหม
ไม่ก็มีนะมีพี่สาวของหนูอะยิ่งอยู่นานกว่านั้นอีก
<laughs> นะ
น่าจะอยู่20 ปีแล้วนะ
อ่า
ใช่ค่ะ นานเขาก็ตั้งแต่ที่เขาอยู่ด้วยกันเขาก็อยู่ด้วยกันมา ตลอดแหละ ก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนลูกชาย ค่ะ
อันนี้ก็เขามีติดสองแล้วเนาะก็เลยไม่รู้จะมีทำไมอีกก็
อ๋อ เนาะ เราก็
ของเราคนเก่าก็หนึ่งนะ
อ๋อ ก็คือต่างคนต่างมีลูกกันอยู่แล้วแล้วก็ต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกันเนาะ
พอแล้ว จ้า
ใช่ค่ะสมัยนี้มันเป็นเรื่องปกติค่ะถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วอยู่ด้วยความสบายใจทั้งสองฝ่าย จะมีลูกหรือไม่มีลูกมันไม่เกี่ยวเนาะเราต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกัน มีเยอะค่ะที่บ้านหนูก็เหมือนกันเพื่อนหนูเองนี่แหละ
อ่า
เพื่อนหนูเขาก็จะมีแฟนเป็นคนไทยเหมือนกัน
อ่า
ค่ะเขาก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นผู้หญิง ค่ะเขาก็อยู่ด้วยกัน มานานเหมือนกันนะ เขากลับไปบ้านนอกอ่ะกลับไปที่ลาวอ่ะกลับไปนานเกินไงคะจนแฟนไปตาม <laughs> คือที่เขากลับไปเขาก็ไปทำมันเนาะที่บ้านที่ลาวส่วนมากเขาก็จะทำมันกันค่ะเขาก็จะปลูกมันทำมันเนี่ยเขาก็ไปกลนมันทีเนี้ยพอไปกลนมันนะคะแฟนแบบ อ่า <laughs> บอกว่ามันนานเกินไปแล้วคิดฮอดคิดถึงเนาะ
อ่า
แฟนก็เลยกลับไปตามค่ะกลับไปเขาก็กลับไปสักอาทิตย์หนึ่งนี่แหละก็เลยพากันน่าจะพากันกลับมาแล้วมั้ง
ผมนี่กลับบ้านส่วนมากผมก็ไม่ตามหรอกผมปล่อยเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอยากให้เขา
เขาคิดถึงลูกเนาะ
พักผ่อนเต็มที่
ไม่กลับไปนานนะกลับไป2 เดือนน่ะ
อ่า
ไม่ใช่ <laughs> อาทิตย์สองอาทิตย์นะคะเออ แล้วก็แบบที่เขาก็เลยแฟนเขาก็เลยว่างๆแหละเขาเลยไปก็เลยถือตาลจะไปเล่นสงกรานต์ด้วยอะไรประมาณเนี้ยเขากลับก่อนปีใหม่คิดดูแบบ หลังปีใหม่ยังไม่มา
<laughs>
ก็ถือว่านานมาก
นานเกินนะ
ค่ะนานเกิน เพราะว่ากลับไปแล้วก็ไปช่วยพ่อกลมัน ถางมาอะไรปลูกอะไรมันของเขานั่นแหละหนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูก็ไม่เคยทำมัน นั่นแหละค่ะอาชีพที่อยู่ประเทศลาว ถ้าใครที่มีไร่มันไร่อะไรก็พอได้อยู่ แต่สำหรับคนที่เขาแบบมีเงินก็ เยอะค่ะ มันก็มีหลายอาชีพที่ให้เราเลือกทำ แล้วขอโทษนะคะ แฟนคุณพี่ทำงานอะไรอะคะอยู่ที่ไทย
ทำงานลงไข่นี่อยู่ฝั่งนี้แหละ
อ๋อไซมานี่เหรอคะทำงานลงไข่อ๋อ
ใส่ม้าเนี่ย เออ จ้า อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
อ๋อ อยู่ใกล้ๆกัน
ตึกแรกเลยสีส้มอ่ะ
อ๋อ
เคยเข้าไปเที่ยวไหมใช่ไหม
หนูเคยไปอยู่นะ น่าจะนานแล้วแหละที่หนูไป ค่ะ ไปกันแล้ว อ๋อ อันนี้คือขอโทษนะคะ นี่เขาเรียกว่าอะไร
เซียนแปะ
เชียนแปะ
อ่า
เพราะว่าหนูจำได้ว่าที่บ้านเจ้านายก็มี <laughs> เป็นเชียนแปะ
<laughs>
สาธุค่ะ นี่เลย ในระหว่างที่นั่งแท็กซี่นะคะ อ๋อ คุยโทรศัพท์เหรอ
คุยกับเพื่อนกันไม่เป็นไรคุยได้
อ๋อไม่เป็นไรใช่ไหม <laughs> หนูคุยไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรตามสบาย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อันนี้จะไลน์กลุ่มกันทั้งวันอ่ะ
อ๋อ เหมือนหนูเลยตอนที่อยู่กับน้องอ่ะทำงานก็คุยกันทุกวัน มันจะได้เพลิดเพลินเนาะ
ไม่เหงาดี
ใช่ค่ะไม่เหงา คุยกับน้องโทรคุยกันทำงานแม่บ้านเหมือนกันก็โทรคุยกัน จะได้เพลิดเพลินจะได้ไม่เหงามาก นี่เลยค่ะ เราก็ออกจากแคราย ถนนวิภาวดีรังสิตจ้า
เรื่องดีเลย สวยสวยไป
โอ้ สะพานสวย เห็นทีไรก็ตื่นตาตื่นใจ อีกนานไหมคะถึงจะถึงอ่ะ
ก็ ถ้าไม่ติดมากก็ประมาณ15 นาที
อ๋อ ก็ไม่ไกลเนาะ พอดีว่ารู้สึกหิวข้าว
อืม
คุณพี่ทานข้าวเที่ยงหรือยังอะคะ
อ๋อเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี่เอง
อ๋อ เมื่อกี้นี่เอง
กินที่ กินที่
กินที่หน้านั่นเหรอคะท่าอิฐนั่นเหรอคะ
ไม่ใช่ กินที่แถววัดสวนแก้วเนี่ย
อ๋อ วัดสวนแก้ว
ก็กินเสร็จก็เติมแก๊สออกมา
ค่ะ
ที่นครชัยน่าจะมีอาหารขายอยู่
มีที่ร้านอาหารใช่ไหมคะ ขอให้มีเถอะหนูรู้สึกว่าหนูหิว
ตั๋วรถเที่ยวกี่โมงอะ
ช่วงเย็นค่ะ แต่ว่าไปเผื่อไว้
ดีดีดี ไปไหนช่วงเทศกาลตรงนี้มันต้องเตรียมการล่วงหน้า
ใช่ค่ะ เตรียมการล่วงหน้า ขออนุญาตวางนะคะ
อ่า
นะคะ นี่เลยค่ะกำลังนั่งรถไป
รถติดแล้วค่ะ
รถติดแล้วค่ะ <laughs> รถติดแล้วค่ะกำลังนั่งเพลิดเพลินเลยรถติดแล้วค่ะ ติดแล
ถ้าห้นูออกเย็นหน่อยก็แน่นกว่านี้อีกละค่ะ
ว ใช่ค่ะ <laughs> อันนี้ถือว่าออกไวเนาะช่วงบ่ายยังติดเลย
อันนี้เป็นรถปากเซโดยตรงเลยไหมเอ้ยเป็นรถนั่นเลยป่ะช่องเม็กเลยป่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่านครชัยจองช่องเม็กไม่ง่ายนะ
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าจะมีเพื่อนเขานั่งรถกรุงเทพปากเซมั้ง
อ่า
ใช่ค่ะ ไม่ได้กลับทางเดียวกัน แต่ก็คงไปเจอกันตรงนู้นแหละ
ที่ด่านตมช่องเม็กอ่ะ
ค่ะ <laughs>
ที่เพลงเขาร้องใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะ ของไอ้มนต์แคนแก่นคูน
อ่า ชอบฟังเหมือนกันนะเพลงนี้
โอ้ชอบ มีแต่คนชอบ มีแต่คน อยากฟัง
อ่า
มีแต่คนอยากฟัง ไอ้มนต์แคนแก่นคูนร้องเพลงหยังกับม่วนไปเบิด
เนาะแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นคนมีเสน่ห์ไง
ใช่ค่ะ เป็นมีคนมีเสน่ห์มากไอ้มนต์แคนนี่สุดยอดเลย เนาะคนไทยนี่ฮ้องเพลงม่วนหลาย
อ่า
ร้องเพลงเพราะกันแทบทุกคน
นะ
หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นเสียงมันเสียงมาจากอะไรคือ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องหรือไม่เป็นนักร้องนะหนูก็จะเห็นเขาร้องเพลงคือร้องเพลงแล้วคือเสียงอ่ะคือโอเคเลย
ใช้ได้เลยนะ
ใช่ค่ะคือเสียงใช้ได้เลย อันนี้คือเรื่องจริงมันเป็นที่บุคลิกหรือว่าเป็นที่การพูดหรือเป็นเพราะน้ำเสียงของเขาหรือเปล่าหนูว่ามันเป็นเอกลักษณ์นะ ที่
บางคนเขาจะเป็นพรสวรรค์ของเขาเลยนะ
ใช่ค่ะแต่คนที่ไม่ใช่พรสวรรค์น่ะแค่เรามาฝึกอ่ะ
อ่า
เราก็ยังร้องเพราะเลย
อ๋อ
คือหนูยังงงมากเลยนะเชื่อไหมว่าตอนหนูเด็กๆอะหนูมีความฝันอยากเป็นนักร้อง <laughs> แต่หนูร้องเพลงให้เพราะเลย แล้วหนูก็ดูรายการที่ไทยนี่แหละค่ะ
จ้ะ
ดูรายการที่ไทยแล้วเขาก็จะบอกว่าให้ไปร้องเพลงในโอ่งหรือในห้องน้ำ <laughs> แล้วก็จะฟังเสียงตัวเอง
อ่า
ที่บ้านหนูเรียกว่ากระพุยเนาะ
กังวานแค่ไหน อ่า
หนูก็ไปทำนะ ดูฟังแล้วมันไม่ได้เรื่องเลย <laughs> แล้วแต่ก่อนมันจะมีละครเรื่องหนึ่งอ่ะที่นานมากเลยค่ะละครไอดินกลิ่นดาวอะค่ะ
อ่าหนิงหนิง
ที่จะมีหนิง ค่ะที่แสดงอ่ะแล้วเขาก็จะไปร้องเพลงเนาะ
อ่า
ในตามท้องไร่ท้องนาหนูก็เป็นเด็กๆอะเนาะตอนนั้นก็ดูโทรทัศน์หรือทีวีจอสีขาวจอ
ขาวดำขาวดำอ่า
ขาวดำใช่ค่ะ หนูก็จะ <laughs> ไปลองทำเหมือนเขาบ้างสรุปแล้วมันไม่ได้เลยเอาไม่เห็นเขาบอกว่าอยากจะให้รู้ว่าเสียงเพราะหรือไม่เพราะ เราต้องดูตรงนั้น
อ่า
มันจะสอบความก้องกังวานและจะทำให้เรารู้ว่าเราร้องเพราะหรือไม่เพราะ แต่สุดท้ายเรามันไม่โอเคมันไม่ได้ หนูก็เลยต้องกินแห้ว
อันนี้ผู้ติดตามกี่คน
อันนี้ผู้ติดตามหนู30,000
อืม
ค่ะอย่าลืมไปติดตามหนูด้วยนะคะให้กำลังใจหนูด้วยนะคะ
ช่องอะไร
ช่องแพรวาคนโก้
อ๋อ แพรวา
ค่ะหรือเป็น FC หนูหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าส่วนมากดูแต่ตลก
<laughs> โอ๊ยถ้างั้นไม่ค่อยตลกหรอกเพราะว่าส่วนมากคลิปหนูจะไม่ค่อยลงคลิปตลก
อ่า อ่า
เพราะว่าปกติถ้าแบบบุคลิกของหนูก็จะตลกอยู่แล้วถ้าไปเป็นตลกเพิ่มก็ยิ่งจะตลกไปใหญ่ เดี๋ยว โอ้อันนี้ถนนเส้นอะไรอะคะที่เขากำลังจะสร้างอะ
อันนี้เป็นรถไฟฟ้า
อ๋อ
สายสีชมพูไปมีนบุรี
รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสายสีชมพูไปวินบุรีนี่นะคะทุกคนเดี๋ยวแพรว่าให้ดูค่ะนี่เลยค่ะที่กำลังจะสร้างรถไฟฟ้าสีชมพู ไปมินบุรีเหรอคะ
ไปมีนบุรี
ไปมินบุรีค่ะ
ซ้ายไปปากเกร็ดแล้วก็แจ้งวัฒนะทั้งเส้นแล้วยาวไปด้วยรามอินทรา
อ๋อซ้ายไปอำเภอปากเกร็ดเหรอคะ
อ่า
โอ้นี่เลยค่ะนี่เลยกำลังสร้างค่ะนี่เลย
อำเภอปากเกร็ด
โอ้เดี๋ยวเจอกันนะ มีแผนจะเสร็จปีนี้เหรอคะ น่าจะไม่เกินเนาะ
แพลนน่าจะอีกประมาณปีกว่าๆ
อ๋อปีกว่าๆหนูยังได้ใช้อยู่
อ่า นี่เจ้านายให้หยุดกี่วันนะ
เจ้านายบอกว่า หนูลางาน2 อาทิตย์
อ๋อ
เจ้านายก็เลยพูดบอกว่า เจ้านายจะไม่หักนะจะไม่หักเงินเดือนนะ
อืม
<laughs> ก็เลยทำให้กดดันว่าจะอยู่2 อาทิตย์ไหม
เออ
<laughs> ก็เลยกดดันค่ะกดดันนิดนึง ก็เลยทำให้เกรงใจนิดนึงนะคะ นี่ค่ะกำลังจะเจอกันนะคะ
ทำคนเดียวเลยเหรองานบ้าน
ทำคนเดียวค่ะ น้องอีกคนนึงเขาก็ทำอีกที่หนึ่ง
อ๋อ
ไปแล้วค่ะ เพลิดเพลินเจริญใจจังเลย
<laughs> ดีใจเดี๋ยวได้กลับบ้าน
ใช่ค่ะดีใจ
อืม
<laughs> เดี๋ยวพอกลับมาก็ดีใจอยู่ก็ดีใจกลับก็ดีใจใช่ค่ะถ้าเราทำงานมีความสุขแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไร
อ่า แสดงว่าเจ้านายใจดี
แต่ว่ามันก็ต้องเจ้านายใจดีค่ะใจดี คือเวลาที่เราทำงานก็ขอแค่เราทำหน้าที่ของเราให้มันเรียบร้อย
อ่า
สับเสร็จอะไรก็พอแล้วคือแกก็ไม่ค่อยชอบพูดเยอะและหนูก็ไม่ค่อยชอบพูดคนพูด
อืม
เหมือนที่ว่าเราทำหน้าที่ของเราให้มันดีที่สุดก็พอค่ะ
อืม
เจ้านายก็เลยใจดีก็คงจะใจดีแหละถ้าไม่ใจดีเรากลับบ้านตั้ง ลางานตั้ง2 อาทิตย์แกก็คงจะหักเงินเดือนเราอะเนาะ
ก็เปลี่ยนงานแล้ว
ใช่ค่ะแล้วเขาก็คงจะไม่ให้ค่ารถให้ค่าเดินทางของเราด้วยแต่นี่เขาก็ให้ค่าเดินทางแล้วก็บอกว่าเออเจ้านายจะไม่หักนะ
อ่า อืม
ถ้าเสร็จธุระแล้วก็มานะน้องก็รออยู่ก็น้องน้องๆ ก็ใจดีค่ะก็ถือว่าโชคดีของเรา
เขามีเด็กเล็กเลี้ยงแบบหรือว่า ไม่
มีเด็กน้อยคนนึงค่ะมีน้องคนนึงที่อายุ4 ปีกว่า
อืม
ค่ะ แต่หนูไม่ได้ดูหรอกเพราะว่าน้องเขาเป็นเด็กที่น่ารักมากกลับจากโรงเรียนมาแล้วก็ถอดถุงเท้าถอดเสื้อผ้าอะไรเองก็เอาไปวางไว้ตะกร้าแล้วเขาก็มาแต่งตัวอะไรเองเขาก็เล่นของเขาไป ใช่ค่ะ ก็ส่วนมากเขาก็อยู่กับพ่อกับแม่เขา
เพราะแฟนลุงก็เคยทำงานบ้าน
ใช่ไหมคะ
แต่เป็นงานบ้านฝรั่ง
อ๋อเป็นงานบ้านฝรั่ง
แต่ นายหญิงเขาคนไทย
อ๋อนายหญิงคนไทย
แต่มีเลี้ยงเด็กสองคนด้วย
โอ
อ้ลิสาว่าวลาวจ้อย
จ้ะ พี่สาวว่าวลาวจ้อย
ฝรั่งหัวแดงอะว่าวลาวจ้อยเลย
<laughs> อันนี้ภาษาลาวนี่เป็นภาษาที่ฟังง่ายเนาะค่ะเนาะ
อ่า
บ่จำเป็นต้องอีหยังก็คือกับเข้าใจเลยค่ะ เจ้านายก็เป็นคนใต้นะคะ
อ่า
แต่ว่า เขาก็มีลูกสะใภ้เป็นคน อีสานเป็นคน ขอนแก่นก็คือเขาก็ฟังคือฟังรู้เรื่องเข้าใจง่ายกันหมดทุกคำทุกถ้อยคำ เหมือนหนูไม่ได้เรียนภาษาใต้หนูยังฟังภาษาใต้รู้เรื่องเลยยังฟังเข้าใจ
ภาษาใต้ไม่ต้องไปเรียนหรอก
ค่ะ แล้วก็เขาก็เป็นสำเนียงที่น่ารักเนาะ
อ่า
แต่ละจังหวัดแต่ละสำเนียงคือน่ารักมากนะคะ อย่างเช่นหนูเคยไปทำงานที่เชียงราย
อ่า
ไปฟังสำเนียงที่เชียงรายก็น่ารักไปอีกอ่ะเจ้าจะอู้จะอั้นจะอี้อ่ะโอ้โหคือแบบ
เจ้าเจ้า
มันฟังแล้วมันน่ารักแต่ละสำเนียงอ่ะ คือมันมีแบบ ของเขาอะเนาะ
อีปี้อีป้ออะไรก็ได้
ใช่ค่ะ อีปี้อีป้อนะ
กว่าจะเสร็จคำพูดก็ไปแล้ว
น่ารักค่ะ หนูเคยอยู่กับเจ้านายที่เชียงราย หนูก็เคยไปอยู่ มีโอกาสหนูก็อยากไปเที่ยวเชียงราย อยากไปทำคอนเทนต์ที่เชียงราย
ตอนนี้ยังไม่อย่าเพิ่งไป
ใช่ไหมคะฝุ่นมันเยอะใช่ไหมคะ
ฝุ่นเยอะ
ใช่ค่ะ น้องสาวหนูก็อยู่ยังเขาก็ทำงานอยู่ที่เชียงรายประมาณ5 ปีแล้วจะ5 ปีแล้วค่ะเขาก็อยู่กับเจ้านายคนแรกแล้วก็คนเดียวที่อยู่เลยที่เข้ามาประเทศไทยเขาก็อยู่นั่นตลอดเลย เขาบอกว่าฝุ่นเยอะมากพี่ โอ้โห สุดสุดยอดเลย
อันนี้เดี๋ยวต้องเสียค่าทางด่วน15 บาทนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเสียค่าทางด่วนก่อน โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ นครชัยแอร์เลยนะคะ พี่น้องแพรวาก็ได้มาหอดแล้วเนาะ มาหอดนครชัยแอร์เลยเด้อจ้ะ นี่เลยนครชัยแอร์ <laughs> นี่เลยค่ะ นครชัยแอร์ มาหอดนครชัยแอร์แล้วจ้ะทุกคน อันนี้คือเครื่องของเนาะที่จะเอากลับลาว <laughs> กระสอบแต่ละกระสอบมันไม่ธรรมดาเลยนะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะ นครชัยแอร์ บ่อนที่เจ้านายอันนั้นเจ้านายของน้องแพรวาอยู่เนาะทุกคนเพิ่นก็อยู่นี่แหละย่างเข้าไป ย่างเข้าไปนิดเดียวก็หอดเนาะเพราะว่า ตรงที่ น้องออสการ์และน้องอเมอร์นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่หรือเปล่าวันอาทิตย์เขาน่าจะไม่อยู่นะคะ นี่เลยค่ะ โอเคเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะแพรวากันมาหอดนครชัยแอร์ละค่ะก็เตรียมที่จะขึ้นรถแล้วเนาะจ้าเนาะ EP นี้แพรวาก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังให้กำลังใจแพรวานะคะ แล้วเจอกันค่ะใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ ว่าจะไปถึงที่ไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวจะรายงานตัวให้อีกทีนึงนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ